สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะนำรถ เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวรถ SUV อเนกประสงค์มาให้ดูกันนะคะ เป็น Honda CRV นั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขาเนี่ยเดี๋ยวดูให้ก่อน ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าแบบโครเมียม แล้วก็ ตัด ตัวสีดำมาให้นะคะทำให้ตัวด้านหน้ารถเนี่ยดูความเป็นมีมิติค่อนข้างที่จะสวยงาม ไฟตัดหมอกหน้ามีมาให้ค่ะ รุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างของเขาก็จะมีซุ้มล้อเล็กๆมาให้นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยสำหรับตัวนี้ไฟเลี้ยวใหญ่มากนะสำหรับกระจกมองข้างของเขา มันจะช่วยในเรื่องของการมองเห็นเวลารถเราออกจากซอกจากซอยนั่นเอง แม็กเป็นแบบ two-tone นะคะ รุ่นนี้ขอบ สิบเจ็ด ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส แล้วก็ตัวมีดิสเบรกมาให้ทั้ง สี่ ล้อสำหรับคันนี้พร้อมด้วยครีบระบายความร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเบรกของเขาก็ใส่ระบบกระจายแรงเบรกกับระบบเสริมแรงเบรกมาให้ วี เอส ซี ใส่มาให้ค่ะ ควบคุมการทรงตัวสำหรับตัวนี้ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้านขอบประตูก็จะใส่คิ้วโครเมียมมาให้ด้วยสำหรับคันนี้นะ ชุดสเกิร์ตมีมาให้นะคะ บันไดข้าง ด้านท้ายเรามาดูในด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายก็จะใส่สปอยเลอร์หลังมาให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ที่ปัดน้ำฝนหลัง ระบบไล่ฝ้าหลังมีมาให้ค่ะ แล้วก็คิ้วท้ายเป็นตัวโลโก้ Honda สวยๆแบบนี้ให้ ใช่ ตัวไฟก็ค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้ใหญ่แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนสำหรับ CRV คันนี้ค่ะ กล้องมองหลังมีให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยสำหรับตัวด้านหลัง ไฟตัดหมอกหลังมีมาให้สำหรับคันนี้แล้วก็พร้อมด้วยโลโก้ โฟร์ Wheel นะคะสำหรับคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นะตัวนี้ เรามาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารกันบ้างค่ะ ว่าตัวห้องโดยสารของเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง มาดูในส่วนของตัวห้องโดยสาร CRV คันนี้ค่ะ ตัวนี้พวงมาลัยหุ้มหนังมาให้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้าน พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะ มีระบบ Cruise Control ให้ แล้วก็ตัวด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของมัลติมีเดีย เปลี่ยนโหมดต่างๆนะ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนช่องต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านขวาก็ Cruise Control ตั้งล็อกความเร็วนะ ระบบเปิดปิดไฟหน้ายังเป็นแบบ ไม่มีแบบออโต้ค่ะคันนี้ ที่ปัดน้ำฝนหลังก็ยังตั้งหน่วงเวลาเองนะคะ ไม่มีออโต้เช่นกัน แล้วก็ในส่วนของตัวแผงคอนโซลของเขาเป็นสีดำค่ะ คันนี้เรียกได้ว่าออกแบบมาคุมโทนดำนะ เพราะว่าในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดูน่าใช้แล้วก็ดูอเนกประสงค์มากเลย ข้างในนี่กว้างนะ ทีแรกเบียร์เห็นว่านึกว่ามันจะประมาณแบบแคบๆหน่อย แต่พอได้ขึ้นมานั่งแล้วรู้สึกว่ากว้างมาก เหมาะกับการที่เราจะใช้กันแบบรถครอบครัวไปกันเยอะๆ คันนี้ได้อยู่ อ่ะ หน้าจอเนี่ยให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะมากเลยสำหรับอันนี้
หน้าจอ Android
เจ้าของเดิมนะ เป็นหน้าจอ Android ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็รองรับในส่วนของแอปต่างๆได้ดูทีวีได้ด้วย Google Chrome มีหมดนะคะสำหรับอันนี้ Navigator ระบบแผนที่นำทางมีให้มีจุกด้วยสำหรับใครได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะ อันนี้
เพิ่มก็อยู่ประมาณ
น่าจะประมาณหมื่นห้ารุ่นนี้เบียร์คิดว่านะถ้าไปติด
หมื่น ประมาณนะครับประมาณ
ประมาณนะโดยประมาณ พอตอนที่ขายป้ายแดงนี้เคยติดตั้งให้ลูกค้าอยู่ถ้าหน้าจอประมาณนี้ก็อยู่ที่ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทมั้งประมาณนี้แหละ ตัวนี้เกียร์ของเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะแปลกอยู่เหมือนกันนะสำหรับ CRV นะ คือใช้งานง่ายนะ
มือดิ
ใช่ถนัดมือบางปกติมันต้องอยู่ตรงนี้เนาะแล้วอันนี้คือแบบเราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยอะเวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวลองดูว่า กล้องมองหลังพร้อมด้วยเส้นกะระยะให้นะคะสำหรับคันนี้ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัติด้วยสำหรับคันนี้นะ ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูอเนกประสงค์นะคะสำหรับคันนี้ กระจกตัดลดแสงได้อัตโนมือ ดึงลงมานะคะ <laughs> สำหรับถ้าใครอยากให้มันเป็นอัตโนมัติก็ดึงไว้ตลอดเลยก็ได้ แล้วก็ในส่วนของตัวม่านบังแดดก็มีกระจกมาให้สองข้างด้วย เบาะเป็นปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะเออ ปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ ปรับเอนได้แปดทิศทางเลยสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของกระจก ก็ขึ้นลงแบบไฟฟ้าสัมผัสเดียว ทั้งสี่บานหรือเปล่า เฉพาะ เฉพาะคู่หน้า ขึ้นลงแบบสัมผัสเดียวเฉพาะคู่หน้านะคะสำหรับกระจก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปรับองศาต่างๆก็เป็นไฟฟ้าสำหรับคันนี้ค่ะ
บานเดียว
ตากล้องคิดว่าเช็คสภาพแล้วคันนี้เหมาะไหมสำหรับที่จะเป็นรถครอบครัว
เหมาะ สวย เพดานสวยมาก
เพดานสวยมาก คือเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เบียร์บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะถ้าใครได้ไปเนี่ยโชคดีมากเลยนะ อ่าตัวนี้ก็จะมีตัวเชื่อมต่อบลูทูธได้นะสำหรับคันอันนี้ เนี่ย
ใช่
ง่ายมากเลยง่ายต่อการใช้งานมากสำหรับคันนี้นะ
ใช่แต่เรายังใช้นั้นไม่เป็น
ออป ออปชั่นค่อนข้างที่จะให้มาเต็ม
ครับ
อ่าตัวหน้าจอก็เปลี่ยนใหม่มาให้อย่างสวยงามเลยรองรับทุกอย่าง แล้วก็ในส่วนของตัวห้องโดยสารดูให้แล้วว่าสภาพพร้อมใช้งานมากๆแอร์เย็นมากไม่อยากลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าห้องเครื่องเขาจะสวยขนาดไหน หลังจากที่เราได้ดูภายนอกแล้วก็ภายในรถ CRV คันนี้แล้วเนี่ยเบียร์จะพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องย้ำเลยว่ายังเป็นเครื่องเดิมน็อตเดิมคานเดิมทุกอย่าง เรารับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้เราไม่เอามาขายนะคะ ถ้ารถไม่ดีจริงเราไม่กล้าเอามาให้ลูกค้าดูนะ ไล่กันผิดทีละจุดเลยนะคะ ยังเป็นน็อตเดิมทุกอย่างยังเหมือนเดิม ไม่เคยโดนถอดโดนขยับนะคะ ในส่วนของตัวน็อตของเขา คานก็ยังเป็นคานเดิมๆค่ะ น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติดีอยู่ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนก็ยังสมบูรณ์แบบเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นรถปี สองพันสิบ นะ ตัวนี้เนี่ยเจ้าของเดิมดูแลดีมากบอกเลย แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ค่ะสำหรับคันนี้ เรามาดูในส่วนของตัวราคากันบ้างดีกว่าค่ะว่าราคาของตัว CRV คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวราคากันบ้างดีกว่าค่ะ รถเป็นปี สองพันสิบ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่น อี แอล ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ รถ SUV อเนกประสงค์แบบนี้ราคาถูกมาก ที่สำคัญโปรโมชั่นออกรถแค่ หนึ่งร้อย บาท ถ้าคุณออกรถ หนึ่งร้อย บาท คันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็ยังไม่พอนะสำหรับใครที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติม จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะ คันนี้เราเปิดจองสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมกับเรานะ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถจริงได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะคะ หรือว่าจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลอยู่นะ โปรโมชั่นออกรถ หนึ่งร้อย บาทยังไม่พอนะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีให้กับคุณเต็มๆอีกด้วย บริการล้างขัดเคลือบสีตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการเราก็มีให้นะคะ รวมไปถึงในส่วนของรับประกันสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เราก็มีให้กับลูกค้าอีกเช่นกัน อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปอยู่ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย ถ้าคุณกดติดตามเราคุณจะไม่พลาดในส่วนของตัวรถสวยๆ สาระดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตให้ดูทุกวัน วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ